สวัสดีครับ เราก็มาต่อกับ Hearthstone Puzzle Lab ครับ อืม รู้สึกกลัวเล็กน้อย เพราะว่าเล่น Puzzle เซตที่สามในครั้งที่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มยากแล้วนะ เราก็มาลองกันดีกว่าว่าไหวเปล่า จนมาถึงวันนี้ผมยังหลบ spoil ได้อยู่นะ ยังไม่โดน spoil ที เอเล็กต้าเข้าสู่ประเภทที่ห้าแล้ว หยุดเธอก่อนที่เธอจะทำลายแลบทั้งหมด
Gul'dan versus Elektra! This power is overwhelming!
เอ๊ะ
Can you neutralize this?
พอผมเห็น Defy นี่ผมแบบเจ็บหัวอะ ไม่ได้หมายถึงเจ็บหัวจริงนะ อะไรที่มันมี Defy มันคือน่าจะยากทุกทีอะ คิดก่อน ช้อยแบบตัวเลือกมันเยอะมาก อันนี้มันไม่รู้ให้มาทำไม น่าจะเกี่ยวกับ Defy อันนี้เคยเจอแล้วระเบิดย้ายฝั่ง เลือดสามสิบ
Has science gone too far?
แสดง ว่า แสดงว่ามันต้องใช้เจ้านี่ในการชนะเอาละ Magnetic ให้นี้ได้ Defy น่าจะเป็นทูลในการ มันยากไปป่ะเนี่ย เพราะว่า Defy มันยิงอันนี้ก็ย้ายฝั่งไปมาไปมาได้ โอ้โห ยากจริง อันนี้มี เอฟเฟกต์ เมื่อมีดราก้อนลำดับการลงมีผล อันนี้ก็ลำดับการลงมีผลกับการบวกเลือกด้วย โอ้โห ยากมากอะแบบความยากมันยกระดับมากเกินไปจากอันที่สาม เราว่าเราต้องลองกดแล้วล่ะ ถ้าคิดอย่างนี้ไม่ไหวนะ วิธีทำให้เจ้านี่ตายได้มีสองแบบก็คือใช้ Defy กับใช้สเก็ตพุ่งชนตัวนี้หรือตัวนี้ แต่ผมว่าไอ้กรณีนั้นน่าจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าโดน
If I played a mill deck, it would be a windmill! Ha! Gotta love it!
ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ชอบ puzzle ของ Hearthstone เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันพูดมากแหละเสียสมาธิอะปิดได้ไหม ไม่ได้ เมื่อกี้ผมจะบอกว่ามันคงไม่เกิดกรณีที่ว่าชนะด้วยสเก็ตอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าโดน Defy พวกนี้มันไปก่อน แต่ว่าสเก็ตถ้าจะใช้เราต้องใช้ก่อน อาจจะต้องใช้สเก็ตใส่อันนี้ก่อนสักทีไหมลองดูสิ มั่วๆไปก่อนโอเค อ๋อ นี่ไงเราตีได้ เออ เหลือหกแล้ว ยากมาก มันไม่สามารถคิดแบบเป็นแผนล่วงหน้าได้ ต้องกดมั่วๆไปอ่ะ โห ยากจริง สาม หนึ่ง มาทางนี้ สอง มาทางนู้น สาม ตาย ไม่ย้ายแล้ว แสดงว่าได้อะ แต่เรา ทำให้เลือดมันเรียงกันไม่ได้ ทำยังไง ทำให้ทวายไลท์เด็กเลือดเหลือสอง เป็นไปได้ไหม ออย ออย เฮ้ย ได้ป่าวะ
You shall not pass.
อ้าว ผิดผิด เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่ได้ว่ะ มานานไม่พออ่ะ
Take your time. This will all blow over. Blow
You shall not pass.
over? Ha! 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 Ha!
My work is paramount. Leave me alone.
This puzzle's a real twister. Twister! Woo!
เราลองยึดแบบเดิมไว้ก่อนแล้วกัน มันแบบลดเลือดได้เยอะดีอะ ท่านี้ อืม แล้วคราวนี้มาคิดว่าทำยังไงได้ มันเรียนเรียงเลือดแบบไม่มีสามแล้วอะ ทำไม่ได้ หรือว่าได้วะ อันนี้ห้า ทำให้อันนี้ห้าแล้วทวายไลท์ ทวายไลท์เด็กสามได้ไหมเนี่ย แบบดีฟายทีเดียวพอ อย่างนั้นมันไอ้เจ้านี่ก็ตายฝั่งเราเปล่าวะ ลองดูกัน
My work is paramount. Leave me alone.
You shall not pass.
ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ไหม โอ้ ผ่านแล้ว โอเค วิธีคือกดมั่วๆไปก่อน คิดไม่ออกอ่ะ เกลียดจริงดีไฟ
I am surging with power. Act quickly!
เมกธรรมดา ไอ้เจ้านี่มันให้มาทำไมเนี่ย ผมยังไม่ get ช่างมัน อันนี้มีบวก Attack มีชาร์จ ไมซีลให้มาทำไม Q Command มีลอย เหมือนเดิมผมว่ากดกดเล่นดีกว่าวะคิดเยอะไม่ดีอะ puzzle หลังๆมันใหญ่ไปแล้วไม่ไหวเหลืออีกเก้าถ้าอันนี้คิวอันนี้เพื่อได้มาเป็นหกเออแสดงว่า Q Command มันยิงยิงอันนี้ดีกว่ายิงหน้า มันทำให้เราชนะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็คอยเจ้านี่ โอเค เออ อันนี้ง่ายกว่าว่ะ ง่ายกว่า puzzle แรก เกลียดจริงๆว่า decoy เอ้ย defy เนี่ยอืม เคล็ดลับตอน puzzle หลังๆคือต้องกดกดกดไปอย่าคิดมากเกิน Defy อีกแล้วเหรอ
I've absorbed too much of the Netherstorm! I'm overwhelmed!
ยี่สิบ อันนี้เหรอ ยี่สิบ น่าจะ ผมว่ามันน่าจะ อันนี้น่าจะเป็นตัวหลอกมา ไอ้ Doomguard สี่ตัวเนี่ย เพราะว่ามันมีอันนี้ยิง damage ได้ เข้าหน้า อันนี้ก็เข้าหน้า เราน่าจะต้องใช้ Doomguard แค่สามตัว ดูจากการ์ด อันนี้กับอันนี้เป็นห้าแล้วไง เพราะว่าเราจะใช้ Hellfire เคลียร์พวก taunt ด้วย เราน่าต้องใช้ Hellfire กับ Defy อะไรเป็นตัวเคลียร์นี้ เพราะว่าอันอื่นมันไม่น่าจะเคลียร์ไหว เพราะเราต้องเก็บสามตัวไว้ยัดเป็นสิบห้าใช่ไหมอันนี้สองกับสามเป็นห้าเป็นยี่สิบ ใช้ท่าอื่นมันไม่ไหว มันต้องใช้อันนี้อยู่แล้วเหลืออีกสี่ ตอนนี้เรามีมานาเหลือสี่กับเรียงลำดับอย่างไร ใช้ Hellfire เลยได้ไหม กดไปก่อนแล้วกัน ค่อยคิด ไม่ได้ว่ะ ไอ้เจ้านี่ Doomguard มันเรียงกันอะ ถ้าโดน Hellfire เราเหลือไม่ถึงสามตัว แต่ Hellfire ไม่ต้องใช้เราจะบวกเลือด Doomguard ยังไง อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วอะไรวะ ไม่รู้อะ ไม่ได้ ตอนแรกผมจะคิดว่าลดอันนี้เป็นหนึ่ง แต่มันก็มาสองสามจากพวก taunt อย่างเดียวโหสองตั้งเจ็ดตัวทำไงวะ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อ เยอะนะ นี่ไงเราก็เอาตัวนี้ทิ้งไปซะจะได้ไม่มีเลขสอง เออ อ่า เหลือสามตัวแล้ว ทีนี้ก็อันนี้ยิงให้เป็นหนึ่ง แล้ว Defy ได้ไหม อ้าว ไม่ได้ เอาใหม่ เมื่อกี้มันผิดตรงไหนวะ
Shocking! Shocking! Ha ha!
อ๋อ มันมีตัวขวาเป็นสามใช่ไหมอ๋อ เยอะนะ ไม่ได้อะ มันต้องลำดับยังไง เรารู้ว่ามันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ลำดับที่เหลือนี่สิ ตอนนี้มันต้องคิดแล้วว่ากดก่อนไม่ได้แล้ว ต้องคิดลำดับ ไอ้พวกนี้มันโดน Hellfire แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ เป็นสี่สี่สองสาม แล้วตัวสามเนี่ยมันตัวลิงก์
The storms will bend to my will!
พังหมด ถ้างั้นเราลองเจ้านี่ตีก่อนแล้วกัน
As you command.
อันนี้ตีก็ได้
A paltry task.
เพราะว่าเราจะใช้แค่สามตัวใช่ไหม เหลือตัวเลือดเยอะไว้ คราวนี้น่าจะใช้นี้ได้ไหม โอเค แล้วมันจะทำยังไงวะ ให้มันไม่มาโดน Defy มาถึงตัวนี้ ยากอะเนี่ย สมมติว่าถ้าเรายิงแยก มันไม่ได้ มันไม่หมดอ่ะ มันมาหนึ่งสองสามเชนอยู่ดี ทำยังไงวะ ติดแล้ว
That was striking! Striking! Oh! Ho!
อันที่หนึ่งกับสองนี้ยังผ่านได้ไม่ติด อันนี้ติดละ แล้วไอ้พวกนี้เลือดมันเรียงกันเป็นสี่สองสาม เราจะแก้ไขยังไงวะ มันไม่มีการ์ดที่มันแบบบวกเลือดนี่หว่า มันจะแก้ยังไงให้มันไม่เรียงได้วะ อ๋อ รู้แล้วผมมีความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาเมื่อกี้ หรือว่าเราต้องใช้ Defy ก่อน ใช้ Defy ให้อันนี้มันเหลือ เหลืออะไรนะ เหลือสองอ่ะ ปิดปิดเหลือสาม ปิด Defy ให้สองทีแล้วค่อยใช้ Hellfire ทีหลัง เออ ลองดูดิ ทำอันนี้ให้เป็นหนึ่ง มันทำนี้ให้เป็นหนึ่งมันน่าจะพอป่าวะ เราจะเอา Defy แค่สองที ใช่ไหม ได้ไหมเนี่ย เออ แล้วค่อย Hellfire ทีหลัง ผ่านว่ะ แหม เก่งกันไว้เรา เคล็ดลับก็คือไอ้เมื่อกี้ต้อง define ก่อนนี่เอง
I've overloaded the whole lab! <laughs> Somebody stop me!
ตัวนี้มันบ้าพลังจริงว่ะเอเล็กตา ตอนแรกเห็นการ์ดได้ไม่ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้ เห็นภาพการ์ดอะ ตายแล้วยิงห้าช่วย อันนี้ ช่วย Overload บวก Attack ช่วย อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้บวก Attack ชอยเยอะอีกแล้ว นี่ทำลาย minion ยัดหน้าไม่ได้ เออช็อกมาทำไมคือไอ้ minion สองตัวนี้มันไม่ได้เป็น taunt มาเราไม่ต้องตีก็ได้ แต่ damage เราถึงไหมเนี่ย ผมว่าต้องลองกดว่ะมันยากเกินอีกแล้ว แล้วนี่มันให้ taunt มาทำไม ให้มาบวก Attack เลย ผมลองดีกว่า เดาว่าไฮดรามันตัวหลอก อันนี้อีก ได้ปะ เออ เคล็ดลับคือต้องลองกด easy อ่ะพอกดกดไป
Cloudy with a chance of me! Aha!
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเริ่มสนุกแล้ว สนุกมาตั้งนานแล้วจริง ใน part แล้วรู้สึกมันง่ายไปหน่อย ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังพอดีแล้ว ยากแต่ว่าจัดการได้ อันนี้ยิงสองยัดฮีโร่ถ้าตาย อันนี้ชาร์จ ขโมยยังไงวะ นี่ไง copy copy ชาร์จให้อันนี้ได้ตั้งแปด ตัวอื่นก็เป็น beat เยอะแยะ น่าจะท่านี้แหละ มันแบบดูแล้วว่าทำได้หลากหลาย แต่ว่า mana ไม่พอทำได้ทุกอย่าง อันนี้น่าจะบังคับไปแล้ว เพราะว่า เราไม่มีวิธีทำ damage วิธีอื่น อันนี้มันบังคับห้าแล้ว ก๊อปอันนี้แน่นอน เหลืออีกห้าทำอะไร ลองกดก่อนเหมือนเดิมฮะ สิบ เจ้านี่ที่จริงมันไม่มี ability นี่หว่า โดนไซเลนไปแล้ว อันนี้สองมันต้องตายอยู่แล้ว เหมือนกับอีกแค่สิบสามก็พอละ อันนี้ต้องทำให้เจ้านี่ตายก่อน ถึงค่อยลงมินเนี่ยนเพิ่ม มาชาร์จ ผมลองเอาหนอนยัดอันนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อย รีทราย สิบสาม บนมือเรามันได้ถึงไหมเนี่ย บวก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ้าว ไม่ถึงว่ะ ไม่ใช่ท่านี้ละ อันนี้ล่ะ ทำให้ Random Friendly บวกสาม บวกสาม เอานกไปยิงเหรอ ลองดูดิ เอ้า มันไม่ใช่บีดว่ะ เออ ไม่ใช่ละ เป็นเอเมนตัน
I must store this kinetic energy.
ไม่แน่ใจว่าตัวอนูบิสนี่หลอกหรือเปล่า เขาไม่น่าออกแบบ puzzle ให้มันเป็น อาร์ เอ็น จี นะ ผมว่ามันต้องมีวิธีที่เราจะกำหนดตัวบวกอะ หรือเราให้หนอนยัดหน้าวะ เมื่อกี้เราดันเอาหนอนมายัดอันนี้ แล้วเราจะตีตัวนี้ยังไง ลองกดดีกว่า ยากไปนะเว้ย
Science gone too far!
ตอนแรกผมคิดว่า puzzle นี้ดูเหมือนง่าย แต่ยากซะงั้น จะคิวตัวนี้ยังไงโดยไม่ใช้หนอน ไอ้เจ้านี่น่าจะเป็นการ์ดหลอก ไดโนแมนซี่มันมานาไม่พอวะ ถ้าเราบังคับอันนี้ ห้าแล้ว อันนี้มันก็ใช้สี่แล้วอะ เราลองใช้ท่านี้แล้วกัน ไปตีตัวนี้ดู ได้ปะวะ แต่หมาเราตายอะ อืม ไม่ถึงอ่ะ ขาดหนึ่ง ยากอ่ะ ยากกว่าที่คิด ตอนแรกนึกว่า ง่าย
I must store this kinetic energy.
โอ้ ตัวที่สี่เรายังขนาดนี้เจอบอส ดอกเตอร์บูม ตัวที่ห้าไหววะเนี่ย ตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วที่ผมอัดอ่ะ อันนี้กดไปก่อน อ้อ ผมนึกออกแล้ว ลองท่านี้ดูดิ ได้ไหมเนี่ย นี้ต้องเป็นคนตายจะได้ไม่เพิ่มค่าได้ ถึงไหมเนี่ย เฮ้ย ผ่าน โอเค ยังผ่านได้ อย่างนานอะ
My reign of terror Continues! Rain! Get it? Ah!
ตัวนี้น่าจะต้องคิวเพราะเอาคอยมาบวก Attack สี่ ได้มานาเพิ่มสองด้วย อันนี้ยิงไม่ได้ซะงั้น มันมีวิธีบวกเลือดไหมเนี่ย โอ้ชอยเยอะอีกแล้ว เรากด dagger ได้ แต่มานาไม่ได้เยอะขนาดนั้น เหมือนเดิมแล้วว่าต้องลองกดก่อน อันนี้คอยใช้อยู่แล้ว สามอีกสองจากไหน อันนี้อ่ะ ได้ไหมเนี่ย มานาไม่พอป่าวะ เออ ไม่พอ เหลือนี้การ์ดหลอก มันไม่คุ้มเลยอะ ไม่ใช่ไม่คุ้ม มานาไม่พอ ลองก่อนดิ กดไปก่อน ลองกดดีกว่า ไม่ถึงไม่ได้
Oh, what a rush. Here we go. That was striking! Striking!
ไม่เข้าใจว่า อ๋อ รู้แล้ว ไอ้ที่นี่มันยิงฮีโร่ได้ เออ ตอนแรกเราก็งงว่ามันไว้ทำอะไรวะ character อันนี้คอยใช้ก่อนแล้ว ปัญหาคือเราจะคิวตัวนี้ยังไง ให้มันคุ้มสุด Deadly Poison ได้อะ ลองดูดิ แต่ผมว่ามันใช้มานาเยอะไปไม่ถึงแน่เลย กดกดไปก่อนนะ
Here we go.
สิบแปด สามมานาอ๋อนี้ใจดีอยู่แล้ว ใช้ไปก่อน ยี่สิบ อีกสิบ damage ถ้าอันนี้เป็นเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เหรอ ถึงปะวะ ไม่ถึง
Ah, what a
อ้าวได้ damage น้อยลงกว่าเดิมจากรอบที่แล้ว เราลองตัดอันนี้ทิ้งอย่าไปใช้มันดูสิ คอยใช้อยู่แล้ว นี้คงต้องยิงอันนี้อยู่แล้วอ่ะอืม สองอันนี้บังคับแบบนี้ อันนี้คงต้องยิงสี่คงไม่ยิงสองใส่ตัวเองนะเพื่ออะไรเนี่ย อืม เพราะไม่งั้นเราก็ใช้ไออันนี้ไม่ได้ backstab ไม่ได้ สองใบนั้นน่าจะเป็นการ์ดบังคับ ทีนี้ choice จริงๆก็มีเท่านี้ว่าจะลำดับยังไง ใช้ dagger ก็น่าสนใจนะลองใช้ dagger ดูดิ
Here we go.
ไม่ถึงอ่ะ
Ah, what a
ยาก โอเคคอยต้องใช้อยู่แล้ว อันนี้ก็ใช้อยู่แล้ว เราลองไปหลายอย่างแล้วว่าแต่ว่ายังไม่ได้ทีใช้อันนี้ผสม dagger ได้ไหมวะลองดูดิ
Here we go.
ลองกดไปเรื่อยฮะคิดล่วงหน้าไม่ได้การ์ดมันแบบเยอะเกินไป อันนี้สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม ไม่ถึงแล้ว ในที่สุดผมคิดออกหลังจาก นั่งคิดมาสักพักยากจริงต้องแบบนั่งคิดดีๆถึงคิดออกอันนี้มันบังคับใช้อยู่แล้ว ตอนนี้วิธีคิดก็คือจะเห็นได้ว่า dagger มันได้ damage ต่อ mana คุ้มเอ้ยไม่คุ้มทำให้พวกนี้มันต้องตัดทิ้งหมดละ เหมือนกับเรามี choice แค่สี่ใบเอง อันนี้ผมก็ลองครบทุกแบบสี่ใบนี้ก็เลยได้มาเป็นท่านี้เพราะเราจำเป็นต้อง kill อันนี้ใช่ไหมโดยที่ว่าไม่ใช้ dagger ก็เป็นท่านี้ที่เป็นตัว kill อันนี้อืมก็ผ่าน ยากจริงครับ
Ah, what a rush! Ah, phew. Thank you. I'm feeling a little better now.
Terrific! I don't have to fire you the way I fired the other applicants. From a cannon.
อืม ปลดล็อก เป็น
Time is running out. It's Boomsday!
บอสดรบูมสี่วิงก็เป็นดรบูมหมดเป็นนักวิทยาศาสตร์เก้าคลาสพอดีครับ เราจบ part นี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า เหนื่อยแล้วอะอิเล็กต้าตัวที่สี่นี่ยากจริงฮะ เจอดรบูมตัวที่ห้าไม่รู้ไหวเปล่า ผมน่าจะเก่งไม่พอเปล่าไม่ไม่แน่ใจ รู้สึกว่าเริ่มสนุกขึ้นนิดหน่อยกับการเล่น เพราะว่ารู้สึกมันยากพอดีอะ ยากแต่ว่ายังผ่านได้ เราก็ทำต่อเรื่อยๆเหมือนเดิมนะ คนอื่นเขาลงกันครบแล้วแต่ช่างเขาเถอะแล้วก็ไปเรื่อยๆ ประเด็นหลักคือเราให้มันได้ฝึกทำไปเรื่อยๆฮะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะมีคนมาดูหรือเปล่า แต่ถ้ามีคนดูก็ดีแหละ แต่ว่าผมไปดู Analytics มาแล้ว <laughs> แทบไม่มีคนดู เพราะว่าใช่ไหมมันซ้ำอ่ะ ดูก็ไม่ค่อยได้อะไรครับ เอาล่ะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ พบกันใหม่ใน part หน้าเจอดรบูมแล้ว สวัสดีครับ